วิวอะไรแม่วิวกงเหรอ
หืม
วิวกงเหรอ
อุ้ยหัวแม่ บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว โอ้ย ถอดรองเท้าไว้ได้
ถามว่า
<laughs> เป็นห่วงโทรศัพท์ <laughs> ไม่ได้ห่วงแม่เลย เป็นห่วงโทรศัพท์ หืม ห่วงรถด้วย ห่วงโทรศัพท์ด้วย
ไม่มีคนดูแล้วจะถ่ายทำไม
กระโปรงเปิด เอาดิมายืนตรงนี้ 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 บ๊ายบาย สวัสดีครับก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ กำลังนั่งเรือข้ามฟากกลับบ้านแล้ว
นี่กูโทรศัพท์ตกเหรอ
<laughs> มีคนประคองกลัวโทรศัพท์หล่น
โอ๊ย
หนาว
แม่
วันนี้มันไม่ตกนะ
แล้วนี่ไม่กลัวแสง
ไม่กลัว
แต่ถ้าที่ลงไปที่ว่ายน้ำได้
โอ้ย ลมเย็นมาก ข้ามเรือ เรือข้ามฟาก
สวัสดีครับ
ศรีสวัสดิ์ กาญจนบุรี ตอนนี้เราอยู่ เรานั่งเรืออยู่
ตอนนี้สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> สั่นไปหมดแล้ว
หนาว
คันสีส้มค่ะ อ๋อนี่พี่พี่ต้นเอาให้เขา
เออเขาคิดว่าเขาจะคิดว่าเป็นคันสีส้ม
มาดูวิวกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมกลัวมากเลย
<laughs> มีเด็กกลัว มีเด็กกลัว มีเด็กกลัว
เออแม่เขาจะคิดว่าเขาสีส้มมาได้ด้วย
ไม่ไม่ไม่บอกเขาแล้ว รถกระบะกัน สวัสดีครับก่อนดิ
เออ
สวัสดีครับ
สีส้มมามันก็เป็นสีส้มนะครับ
ใช่
ไอ้แม่เราก็บอกเราลงมา
อืม สวัสดีครับก่อนดิ สวัสดีครับ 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 ตอนนี้ออดี้นั่งเรือข้ามฟาก ที่กาญจนบุรี
ตอนนี้
ศรี ศรีสวัสดิ์ อือ นั่งเรือชมวิว ว้าย ลมเย็นมาก
แม่เรา
กระโปรงจะเปิดแล้วจ้ะ
ให้เราไปกดไลค์
ฮะ
มีคนกดไลค์
เออ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ บรรยากาศดีมาก
สวัสดีครับมามารับชมบรรยากาศแม่อย่า
<laughs>
เดี๋ยวมันตก
กลัวโทรศัพท์หล่น มีคนกลัวโทรศัพท์หล่น
แล้วก็รถตกมา
<laughs> ไม่ตกหรอกลูก เขาแข็งแรงอยู่
โอเค
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกท่าเรืออะไร แต่เราข้ามฟากไปศรีสวัสดิ์
ท่าเรือ ท่าเรือสู่การตกสวัสดีครับคุณผู้ชม
<laughs> ไป มีเด็กนั่ง นั่งเสียวๆอยู่ กลัว
เออตอนนี้กลัวมากเลย
<laughs> นั่งนิ่งๆนี่ห้ามพูดอะไร
เมื่อไหร่จะถึง
เมื่อไหร่จะถึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
นี่คุณรู้ป่ะ
ออดี้ตื่นเต้น ออดี้ตื่นเต้นมาก บรรยากาศดีมากนะคะ มาเที่ยวกาญจนบุรี
แต่ว่ามันหล่นไปแล้วนี่มันแล้วมันก็จะเข้าซ่อมอยู่
มันไม่มี มันไม่มีซอกลูก มันไม่ตกหรอก ถือโทรศัพท์ดีๆ
เออ
มันก็ไม่ตก
เออ
บรรยากาศดีมาก อากาศดี
ตอนนี้ที่ หัว
ตอนเช้า อากาศประมาณ สิบหก องศาที่ศรีสวัสดิ์
เอิมเขาพันนั้นน่าจะมีเสือนะเสือโคร่ง เสือดาว
ไม่มี
เออไม่บนอวกาศน่าจะมีสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่บนอวกาศน่าจะมีเสือนะเสือดาวไง
ไม่มีหรอก บรรยากาศดีมากค่ะ ถ้าช่วงนี้มาเที่ยว ประมาณ สิบหก องศาต่อช่วงเช้า ตอนนี้ก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ หนาวไหม ออดี้หนาวไหม ดูจาก ดูจากออดี้ว่าหนาวหรือเปล่า ออดี้หนาวไหมคะ ตอนเช้าหนาวไหม หนาวมากเลย หนาวจริงๆ เย็นสบายกำลังดี
แต่ตอนเนี้ย ผมจะปลิวไปบนอวกาศแล้ว
<laughs>
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาชมวิวกัน
มาชมวิวกัน
ตอนนี้ผมผมผมของผม
นั่งอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร <chuckles> อ่ะอ่ะอ่ะ
เออกลัวตก
ไม่มี ไม่ตก โอ้ย มีคนกลัว
ไลฟ์ แล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมยี่สิบสองคนแล้ว
สวัสดีครับคุณพี่
ถ้าเขาเขาถามว่าห้าบวกห้าเท่ากับ สิบ
<laughs>
ห้าบวกห้าก็เท่ากับสิบ
อ่ะไหนไหนตอบนี่ตอบนี่มาตอบ ห้าบวกห้าเท่าไหร่
สิบ
<chuckles> ใช่เหรอ <chuckles> พี่เขาพิมพ์ห้าห้าห้าหรือเปล่าฮะ
ห้าบวกห้า
โอ้ย
แม่
ลมเย็นมาก ลมเย็น ดูจากดูจากผมปิวไหนผมออดี้ปิวออดี้ขยับเจ็บไปตรงนี้เดี๋ยวไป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 ถ่ายโดนคนอื่นแม่ไม่เอาแต่ อ่าดูจากผมออดี้ปิวใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงฝั่งแล้ว
ใจเย็นค่ะ Yes Yes ในที่สุดแล้ว
อ่าเขาดับเครื่องแล้วแสดงว่าถึงฝั่งแล้ว
อ้าว
สวัสดีค่ะ ถ้าใคร ถ้ามี ถ้ามาที่ช่วงนี้มาเที่ยวได้นะคะบอกบรรยากาศดีดีหนาวหนาว
ช่วงนี้มาเที่ยวกันได้นะครับ
ถ้าอยากรับบรรยากาศ
บรรยากาศด
สดชื่นมีาก
ดีหนาวหนักและตอนนี้ผมก็กลัวมาก
<laughs> กลัว ที่นั่นหนาวไหมครับพี่เขาถามหนาวไหมครับลูก หนาวมากกี่องศาบอกบอกพี่เขาก่อนกี่อง
ตอนนี้กี่องศาไหม
ไม่ตอนเช้าอ่ะช่วงเช้าตื่นมาตอนที่เราอยู่แพกี่องศาคะสิบหกองศาครับประมาณหกโมง ตอนนี้ตอนนี้ยี่สิบหกองศาค่ะ
เอ๊ะ ตอนนี้ผม
หนาวมากค่ะ
ผมกลัวเป็นตะคริว
พี่เขาบอกที่นั่นหนาวนะครับหนาวครับ
ไปเร็ว
อ้าวถึงแล้วค่ะถึงฝั่งแล้วค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ไว้ ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แม่เมื่อกี้ที่ผมกระโดดอ่ะ ผมกระโดด
ออดี้มาบ๊ายบายพี่เขาก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับก่อน
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ แล้วดูกดไลค์กดแชร์ด้วย